แต่มานะ ที่มีหลักว่าเมื่อคนนั้นมันทำได้ไอ้คนนี้มันก็ต้องทำได้เพราะมันเป็นคนเหมือนกัน อย่างนี้ใช้ได้ มันอาจจะคิดไปถึงว่าเมื่อมันมีพระอรหันต์อยู่ในโลก ซึ่งก็เป็นคนคนนี้เองนั้นเราก็ควรจะเป็นพระอรหันต์ได้ จึงมีความมานะพยายาม เพื่อจะเป็นให้ได้ ไอ้มานะอย่างนี้เขาไม่ได้ห้าม เพราะมันเป็นมานะที่ประกอบอยู่ด้วยวิชา ด้วยปัญญา ไม่ใช่มานะของความโง่ เมื่อถือหลักอย่างนี้เราก็เรียนจากบุคคลได้มาก เรียนจากบุคคลบางทีเขา ให้ความหมายไว้อย่างหนึ่งซึ่งพวกฝรั่งก็พูดกันมาก อย่างที่เขาพูดว่า ได้เห็นบุคคลนั้นสักแวบหนึ่ง ยังดีกว่าอ่านหนังสือของบุคคลนั้นเขียนโดยบุคคลนั้นเป็นเดือนเดือนปีปีเนี่ยก็ว่าอย่างนี้ก็มี แล้วก็อยากจะเห็นบุคคล จึงจะทำให้เขาเข้าใจอะไรได้มากกว่าที่จะอ่านหนังสือของบุคคลนั้น นี่มันก็ไม่แน่เสมอไปไปสังเกตดู ถ้าคุณเคยอ่านหนังสือที่ผมเขียนไปมากๆแล้ว ลองมาเทียบกันดูว่าก็ มาเห็นมาอยู่ด้วยกันอะไรกันนี่อันไหนจะได้ประโยชน์กว่าก็ไปตัดสินเอาเอง แต่ถึงอย่างไรก็ดีเราก็แยกการเรียนจากบุคคลนั้น โดยตรงไว้อีกแผนกหนึ่งต่างหากจากการเรียน ด้วยหนังสือหนังหาตำรับตำรา สรุปความสั้นๆว่าเอาอย่างในทางที่ถูกที่ควร ถ้าเขาเป็นคนผิดเป็นคนพาล ก็คือเพื่อจะรู้ว่านั่นมันผิดแล้วก็ไม่เอาอย่าง ทีนี้ก็เรียนจากธรรมชาติ ควรจะแบ่งเป็นภายนอกและภายใน ธรรมชาติภายนอกก็เป็นเรื่องวัตถุ จะรวมบุคคลด้วยก็ได้ที่มันมีให้เห็นให้สัมผัสอะไรอยู่นี่ ถ้าอยู่สวนโมกนี่ มีโอกาสที่จะเรียนจากธรรมชาติ ที่มีประโยชน์ได้มาก คือสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ อุตส่าห์สนใจกับมันสักหน่อย จะรู้อะไรแปลกออกไป ผมพูดเป็นในคำ จำง่ายๆกันลืมว่า ให้ฟังต้นไม้พูดฟังก้อนหินพูด ฟังมดแมลงพูด ในสวนโมกนี่ นี่คือเรียนจากธรรมชาติซึ่งคนโง่เรียนไม่ได้ เพราะเขาไม่คิดจะเรียน คือเราตั้งใจ หรือว่าปรับปรุง จิตใจให้ เหมาะสม จนธรรมชาติมันแวดล้อมให้เกิดความรู้สึกคิดนึกแปลกๆใหม่ๆอะไรขึ้นมาได้ จะดูมันจะเป็นศิลปะที่ยากนะ แต่เชื่อว่าทุกคนทำได้ไม่มากก็น้อย ไปลองเสพคบกับธรรมชาติแท้ๆให้มาก อย่าไปคิดคุยกันสวนเสเฮฮากัน ที่ที่อาบน้ำบ้าง ที่บันไดตึกโรงหนังนั่นบ้าง เป็นต้น ที่มักจะเห็นไป จับกลุ่มคุยกัน อย่างนี้มันก็ ไม่ดี ถ้ากับที่ไปคุยกับธรรมชาติ คือปลีกตัวเดียวๆออกไปนั่ง เสพคบกับธรรมชาติ ฟังเสียงธรรมชาติคือมันจะออกมาจากข้างใน โดยการบีบคั้นของธรรมชาติ เรียกว่าไอ้บรรยากาศอย่างนี้มันแวดล้อมความคิดให้เกิดขึ้น ผิดจากที่บรรยากาศที่กรุงเทพเป็นแน่นอน คือมันเป็นธรรมชาติกว่า มีความสะอาดสว่างสงบเยือกเย็นอะไรกว่า มันก็เลยทำให้เกิดความคิดชนิดนั้นขึ้นมา ที่ธรรมชาติภายในนี่ ยังมีอีกส่วนหนึ่งนี่ลึกซึ้งหรือกว้างขวางได้แก่ความรู้สึกคิดนึกหรือพฤติต่างๆของจิต ที่เมื่อตาได้เห็นรูปแล้วมันก็ปรุงแต่งเป็นเกลียวเป็นกระแสแห่งความคิดไปเลย หรือหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส ตามเถอะ มันจะเกิดการปรุงแต่งในทางจิตใจ ไหลเชี่ยวเป็นเกลียวไป อย่างที่เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตาเป็นต้น อย่างนี้ธรรมชาติข้างใน ต้องรู้จักมันทุกทีต้องศึกษาสังเกตให้ดีทุกที จะได้ความรู้ชั้นดีเลิศ เพิ่มขึ้น นี่เรียนจากธรรมชาติภายใน ให้ถือโอกาส เรียนเสียตั้งแต่เมื่อบวชคราวนี้แหละ <laughs> มา3 เดือนคราวนี้ <coughs> ที่อันสุดท้ายก็เรียนจากประสบการณ์ คือหลังจากที่ความรู้สึกคิดนึกจะเกิดขึ้นแล้ว มีความรู้สึกเต็มเปี่ยมในกรณีนั้นๆแล้ว ว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว หลังจากนั้นไปแม้1 นาทีมันก็กลายเป็นเรื่องในอดีต เขาก็เรียกว่าประสบการณ์ นี่ก็เก็บไว้สะสมไว้ เท่าที่เราจะนึกได้หรือจำได้ บางทีเรื่องตั้งแต่สมัยเด็กๆมันยังจำได้อยู่มันเอามาใช้ เป็นประสบการณ์สำหรับ ศึกษาเดี๋ยวนี้ได้ดี มาเทียบเคียงได้ดี มาให้เป็นเหตุผลสำหรับวินิจฉัยอะไรได้ดี คนเราจะต้องเรียนจากประสบการณ์อยู่จนตลอดชีวิต เพราะว่ามันก้าวหน้าเรื่อยไป งั้นขอให้มีหลักที่จะเคารพคนเฒ่าคนแก่กันบ้าง ยังเป็นคนหนุ่มเนี่ยอย่ากระด้างโดยทิฏฐิด้วยมานะ ฟังเสียงคนแก่บ้าง แม้ว่าคนแก่นั้นจะไม่ใช่เป็นนักศึกษาอย่างเรา เป็นชาวบ้านชาวไร่ชาวนา ก็ลองฟังดูเถอะมันมีประสบการณ์อะไรบางอย่างที่เรายังไม่มี นี่คนยิ่งอายุมากมันก็ยิ่งมีประสบการณ์มากมันอาจจะใช้เป็นประโยชน์ได้มาก สังเกตดู สัตว์เดรัจฉานจะเป็นสุนัขหรือเป็นอะไรก็ตาม ยิ่งมีอายุมากมันยิ่งฉลาดมากยิ่งรู้อะไรมาก เพราะมันมีประสบการณ์มาก ในทางที่จะ หลบหลีกอันตรายหรือในทางที่จะหาประโยชน์ในทางสร้างสรรค์ต่างๆ การเรียนจากประสบการณ์นี่มีผลสูงสุด กว่าการเรียนแบบไหน บรรลุมรรคผลนิพพานกันก็ด้วยการเรียนจากประสบการณ์ คือทำอะไรให้เกิดเป็นประสบการณ์ขึ้นในจิตแล้วมันรู้สึกได้ไม่ต้องใช้เหตุผล วันนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยมันรู้ได้จากสิ่งนั้นโดยตรง ไม่ต้องคำนวณด้วยเหตุผลเหมือนที่สอนในโรงเรียนว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นต้องถือว่ามันไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นต้องถือว่ามันเป็นอนัตตาอย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้ไม่ใช่จากประสบการณ์ มันจากการคำนวณ แล้วก็ไม่ใช่จากคำนวณแท้จริงอ่ะมันเป็นว่าตามๆกันได้มากกว่า ขอให้เรา มีประสบการณ์ ที่ อาจจะเอามาทำความรู้สึกอยู่ในจิตได้ แล้วมันจะบอกเราบอกอะไรให้กับเรามากทีเดียว ก็ต้องบอกอนิจจังทุกขังอนัตตาในที่สุด บรรลุมรรคผลนิพพานได้